ก็มาเปิดเต่าที่สามเนาะ เออ ผ่านมาก็ว่าโอ้ เผาท่านนี่มันได้น้อยหรือหลายบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ แล้วก็สีมันมืดเด้อมื้อนี้มาค่ำเนาะมาค่ำเลิกการแล้วมาเปิดเด้อ โอ้มันบ่แม่นเตาหลุมแล้วนี่ สิได้เปลี่ยนชื่อเต่าเลยเด้อนี่เด้อ เปลี่ยนเป็นเต่าเซียน <laughs> โอ้เนาะ เตาที่สาม จากเตาหลุม จากเตาหลุมเดี๋ยวนี้สิเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรบัดนี้เปลี่ยนชื่อละ เตาหลุมสิกลายเป็นเตาเซียนละ รู้สึกว่าท่านนี่เหลือหลายเนาะ ในท่านคุณภาพดีอีก เอ่อเบิ่งความยุบของเต่านี่ก็ของไม้นี่ก็ยุบน้อยหลาย สิสิเอิ้นเต่าเซียนละบ่เอิ้นละบ่เอิ้นเต่าซอกเต่าซิ่งบ่เอิ้นอ่าเต่า ลูกเขาลิ่มสิเอิ้นเต่าเซียนแล้วบัดนี้ มาเปิดเตาที่สามนี่เบ้าท่านี่เหลือหลายเหลือหลาย สีมือล้วนๆนี่นะเฮ็ด นี่หน้าเต่าน้อยเดียวนี่ นี่หน้าเต่าไม่น้อยเดียวเนาะไม่น้อยเดียว หมดเสียเท่าไหร่หมดเสียเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นปกติหน้าเต่าไม่ โม่ทานเหลือหลายเนาะเอ่อเป็นอันโมกขาวๆมีแต่บอนนี่นี่มอสพี่นี่ โมขาวแล้วนี่เป็นท่านดำปิ๊กเลย กากาปิ้งปิ้งเลยนี่มันนี่จับนี่นี่ ปิ้งปิ้งเลยฝุ่นปิ้งปิ้งเลย เออนี่ โอ้ คัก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  เบิ้นเตาหลุมเบิ้นเตาซิ่ง เตาเซียน เฮ็ดทุกมือพัฒนาไปทุกมือต้องให้เป็นเซียนเลย สังกะสีหลายคนว่า เผาสองครั้งได้แต่อันนี้เผาสามครั้งยังสิเผาอยู่นี่นี่ นี่ยังบ่ไหม้บ่เปื่อย เผาสองครั้งครั้งที่สามแล้วนี่ครั้งที่สี่ยังใส่ได้อยู่ สังกะสีนี่นี่ยังบ่เปื่อย หลายคนว่าสังกะสีนี่ เผาสองครั้งเลยเปื่อยอันนี้ยังบ่เปื่อยนี่ เตาที่สามแล้วยังบ่เปื่อยนี่ เตาที่สี่จักสิเปื่อยบ่เปื่อยบ่มีวิธีเริ่มเป็นเซียนละเคิน เริ่มเตาเซียนแล้ว ติดตามกันติดตามกัน เออ เปิดเตาทมิตได้สามสามเปิดเตาที่สองได้สามสิบเปิดเตาที่สามจักสิได้เท่าไหร่ เรือหลายเรือหลายแน่นตึ๊บเลยท่าน เห็นป่ะท่านนี่แน่นตึ๊บเลย หลายก็สุดแล้วอีเนาะเบิ่งนี่ฮะ เออรถรถนี่มันมาใส่เอานี่ผมหมดแล้วมันนี่เบิ่งนี่มามาเทียบใส่กับบ้ารถนี่ สดจนพูนเลย เลิกการค่ำนิดนึง พนักงานราชการ เออ มาค่ำก็เปิดค่ำ บ่ซันก็บ่มีเวลา เรียกเสริมเรียกเสริมเรียกเสริม เฮ็ดลิ้นๆจะได้เงินแท้ <laughs> ฮะ ติดตามนำกัน เออเต่าที่สี่เป็นยังไงยังบ่ฮู้ เต่าที่สามมีลายกว่าเต่าที่สองแล้วเต่าที่หนึ่งได้ได้เสาสาม เต่าที่สองได้สามสิบเต่าที่สามจักสิได้จากเป่าบ่ฮู้นี่ จกก่อนเปิดมาแล้วนี่